สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับต๋องฟอร์ดโปรดีนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับเจ้ารถยนต์ Ford Ranger นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น XLT นะครับเกียร์ธรรมดานะครับราคาของเขาจะอยู่ที่ 857,000 บาทนะครับมาดูกันเลยนะครับว่าวันนี้นะครับรุ่นนี้ผมแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับ เริ่มจากด้านบนนะครับเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับมาพร้อมแรดสีแดงนะครับตรงกลางนะครับชิ้นงานนะครับจะตัดกับสีดำด้านนะครับ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของชุดหน้านะครับตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นชุด F-150 Sprider นะครับผม ตัวฟอนต์นะครับ FORD ตัวนี้นะครับ ผมทำเป็นสีดำนะครับตัดขอบสีแดงนะครับผมในส่วนของกันชนนะครับกันชนหน้าตัวนี้นะครับกันแข้งนะครับผมทำเป็นสีบอลเงินนะครับตัวชิ้นงานกันชนทำเป็นสีดำด้านนะครับผม ในส่วนของตะแกรงนะครับตัวนี้จะมาพร้อมไฟ LED นะครับสีขาว3ดวงนะครับ3จุดแบบนี้เลย ในส่วนของนะครับชุดหน้า F-150 Sprider นะครับสัญลักษณ์ของเขาจะเป็นไฟ LED นะครับตัว C แบบนี้เลยนะครับทั้งสองข้าง แล้วก็ในส่วนของ ไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ถอดออกจาก ชุดเดิมนะครับสามารถนะครับใส่กับชุดงานชิ้นแต่งแบบนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวพามาดูด้านข้างนะครับ ในส่วนของซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อ6นิ้วนะครับชิ้นงานตัวนี้จะไม่มีหมุดนะครับผมลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าเป็นชิ้นงานนะครับซุ้มล้อนะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้หรือจะมีหมุดสีเงินตรงนี้มาด้วยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของล้อนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กนะครับ16 นิ้วนะครับลายดอกไม้นะครับตัวนี้ผมรัดด้วยยางนะครับ Monster AT2 นะครับผมเป็นลายออฟโรดนะครับหล่อๆเท่ๆแบบนี้ให้ลูกค้าไปนะครับ ในส่วนของชุดครอบนะครับชุดครอบนะครับตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับชุดครอบไฟหน้านะครับผม ครอบแก้มนะครับเป็นสีดำด้านนะครับติดเพิ่มเพื่อความสปอร์ตนะครับดุดันให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับผม ชิ้นงานต่อมานะครับ จะเป็นตัวราวหลังคานะครับรุ่นนี้นะครับ XLT นะครับทุกรุ่นนะครับจะไม่มีราวหลังคานะครับมาจากโรงงานนะครับตัวนี้ผมก็ติดตั้งให้ลูกค้าไปนะครับเช่นเดิมนะครับชิ้นงานตัวนี้จะไม่ได้ยึดเจาะกับตัวรถนะครับตัวนี้จะเป็นติดกาว 3M นะครับแล้วก็ยึดด้วยซิลิโคนนะครับเพิ่มความแข็งแรงอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของกันศาสตร์นะครับตัวนี้ผมก็ติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าเหมือนกัน ในส่วนของสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ตัวนี้ผมมีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า50ลายนะครับลูกค้าสามารถเลือกลายที่ผมส่งให้หรือลูกค้าจะออกแบบเองนะครับเพื่อ เพิ่มความสปอร์ตนะครับแบบนี้ได้เลย ในส่วนของเบ้ากันรอยนะครับตัวนี้ผมก็มีใส่ให้ลูกค้าทุกคันนะครับ เพื่อเวลาใช้งานนะครับตัวนี้จะได้ไม่เป็นรอยขีดข่วนตรง ประตูนะครับผม มาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ผมมีติดตั้งเพิ่มเติมอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นนะครับ roll bar เหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นงานของ Outlander นะครับ หล่อๆเท่ๆแบบนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ นะครับซุ้มล้อเหมือนกันนะครับ มาพร้อมชุด F หน้าหลังนะฮะหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับผม มาดูด้านท้ายกันอีกนะครับ ในส่วนของชุดครอบนะครับ ชุดครอบไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ก็มีให้ลูกค้านะครับ เหมือนเดิม เบ้ากันรอยท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นทรงปลายดาบนะครับ มีอักษร Ranger แล้วก็มีไฟ
จะเอาไว้ข้างในยังไงดีวะพับไว้อย่างเงี้ย
นะครับ ตัวนี้ให้ด้วยนะครับ สีแดงแบบนี้ให้ด้วยนะครับ ไฟทับทิมนะครับผม
ใช่ของเองมันไม่ได้เห็นตัวอยู่แล้ว
ในส่วนของ กันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายตัวนี้ผมก็ได้เปลี่ยนนะครับ จากของเดิมนะครับ เป็นกันชนเหล็ก Outlander มาพร้อม
เดี๋ยววันนี้ไม่เป็นไรนะ
เวลาโคตร
ห่วงลาก จูงสีแดงแบบนี้นะครับ ลูกค้าบางคนนะครับสงสัยนะครับว่าถ้าผมเปลี่ยนเป็นกันชนเหล็กแบบนี้แล้ว
ไม่ได้อยู่แล้ว
อยู่ที่สร้อยเหรอ
นะครับ
เดี๋ยวที่สร้อยมันจะโค้ง
เซ็นเซอร์ทั้ง 4 จุดตัวนี้จะใช้ได้เหมือนเดิมไหมนะครับ ย้ำนะครับตัวนี้เซ็นเซอร์ท้าย 4 จุดนะครับ ใช้ได้เหมือนเดิม ติดตั้งให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ชิ้นงานกันชนท้ายตัวนี้จะมาพร้อมไฟส่องสว่างของป้ายทะเบียนนะครับ
ได้ปะ
ทั้ง 2 จุดนะครับผม ชิ้นงานตัวนี้หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยที่ผมเปลี่ยนให้ลูกค้าไปนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับนะครับเจ้ารถยนต์นะครับ Ford Ranger XLT คันนี้นะครับที่ผมแต่งให้ลูกค้าไปนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับอย่าลืมติดต่อหาผมได้นะครับ โทร 0847138838 หรือจะแอดไลน์ QR Code นะครับที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างให้นะครับ รบกวนนะครับเหมือนเดิมนะครับ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ
พยายามให้ใช้หนูครึ่งแต่ว่าถ้ามอบตัวเนี้ย
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
เองจะพยายามไป
นะครับผมให้ผมด้วยนะครับ
ถ้าฉันขยับตัวให้ขยับตัวไปเรื่อยๆ
สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ